สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน หลังจากที่ทาง Apple เคยยื่นจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับเรื่องจอโค้งได้เมื่อปี 2013 ล่าสุดดูเหมือนว่าทาง Apple เองจะกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะว่าไม่ได้หวังเพียงแค่หน้าจอโค้งเท่านั้น แต่หวังจะทำหน้าจอของสมาร์ทโฟนให้บิดงอแบบอิสระได้อีกด้วย โดยจากสิทธิบัตรคาดว่าอาจจะมีการออกแบบจอโค้งรอบตัวเครื่องก็เป็นได้ค่ะ และด้วยหน้าจอที่มีความยืดหยุ่นแบบนี้ อาจจะนำไปใช้ในการสร้างภาพจำลองแบบ 3 มิติได้อีกด้วย และไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เห็นกันใน iPhone 7 ก็เป็นได้ และอีกหนึ่งสิทธิบัตรเกี่ยวกับการปลดล็อกด้วยการลากที่หน้าจอ แต่รับรองเลยค่ะว่ามาเหนือกว่าทาง Android อย่างแน่นอน โดยมันจะสามารถจับพฤติกรรมการกดของผู้ใช้เอาไว้ด้วย ซึ่งจะดูว่าลักษณะของการกดนั้นเปลี่ยนไปหรือไม่ เช่นการกดเร็ว กดช้า ตำแหน่งการกด การลงน้ำหนัก โดยทาง Apple เองก็ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดเอาไว้มากนักค่ะ คงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะถูกนำออกมาใช้จริงหรือไม่ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ